สวัสดีครับ ตอนนี้6 โมงแลง แล้วก็มาเจอควานจัมโปอีกแล้ว เจอทุกวันก็เบื่อนะเนี่ย
ครับผม
<laughs> เจกเบื่อไหม ควานจัมโปไหมไม่เบื่อแล้วครับ
เบื่อครับ
ถ้ามันไม่มีควานจัมโปนี่เชกต้องเป็นคนมาตัดอะไร
ตัดต้นกล้วย
เอ็งว่าพี่ไปไหม
ตัดอะไรหลายๆอย่าง
พี่จะไปไหม
ไปไหน
ไปตัดต้นกล้วย
ไม่รู้
ไปโหอะไรเนี่ยอะไรมา ดูขายพี่ปะ ถ้าควานไม่อยู่พี่ก็ทำ
ใช่เหรอ
ถ้าควานอยู่พี่ไม่ทำ
เดี๋ยวให้ควานไปพักอยู่สักหนึ่งวัน
โอ้ไม่ต้องไปไหนครับควานครับ หาเงินเดือนหาเงินเดือน นี่ก็คือไปซื้อ มาเพิ่มนะไม่กล้าซื้อเยอะเพราะว่ากลัวเน่าแต่ช่วงนี้ถึงสิ้นเดือนเป็นโปรโมชั่น จาก79 บาทเหลือ49 บาทโอ้โห เหลือเฟือครับบัวบานกินวันละ เป็นร้อยก็ได้นะครับถ้าพูดตรงๆนี่ ก็คือ แม่ยกเขาเยอะนะครับ
เอาอีกไหมพี่
แต่ว่าให้กินเยอะก็ไม่ได้นะฮะ
เอาอีก
เพราะว่า มันไม่ดีกินอย่างอื่นบ้างนะครับอยากให้เขากินแบบอิ่มๆ
เอา
คือแฟนคลับบอกว่าเห็นบัวบานกินแล้วก็มีความสุขถูกไหมครับ เห็นบัวบานกินแล้วมีความสุขให้เขาแข็งแรงกลับมาดื้อๆนะครับปีนี้เป็น ก็พอแค่นี้พอนะครับปีนี้หยุดแค่นี้ครับ
โอ้ยอย่าให้มาเลยครับลูกอย่างนี้ผมไม่ชอบแล้ว ทรมานช้างจริงๆโรคนี้
เราดูกันไปเรื่อยถึง10 วันอันนี้แค่4 วันอย่าเพิ่งเบื่อนะ ถ่ายดูเรื่อยแล้ว10 วัน เพราะว่าช่วงนี้ผมไปถ่ายช้างเชือกอื่นไม่ได้นะครับ ผมไปไม่ได้นะฮะ
ก็ไปถ่าย
เขาไม่ถ่ายเขาไม่เข้าใกล้นะ
โอ้กับไปถ่ายบ้านผมก็ได้
บ้านไหนโอ้ยบ้านคุณไม่มีช้าง
อ๋อมาช้างก็ช่วยเหลือ
อ๋อบ้านคุณมีแต่บัวบาน
ครับ
นี่ดูครับไอ้อ้วนเรา เนี่ยเป็นบัวบานมาแล้วประมาณ 70-80% ครับบัวบานต้องสายตาแบบนี้ไม่ใช่ ไม่เชื่อกลับไปดูคลิปเก่าเลยที่สายตาเขาตกเขาไม่ได้สายตาเขาแบบนี้นะ เดินไปแล้วก็เดินมาอย่างนี้อันนี้คือบัวบาน เฮ้ยได้กินแคนตาลูปแล้วโอ้โหได้เวลาผมแล้วเสียงหน่อยเสียงหน่อยเร็วเสียงหน่อย
เฮ้ย
เอา
เสียงดีแท้
ขอเต้นสองขาสองทีเอาเร็วลูก 1 2 3 4โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้หลายทีเลยเว้ยแถมให้แถมให้ แถมให้
อ๋อ อันนี้ไม่ได้พูด
ไอ้ บายอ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 ลูกโอ้
อีกไหม
เสกบัวบานบอกมึงเด้อบอกเสกมึงงอล้อกูเดี๋ยวมึงให้กูหายก่อนนะ ธรรมชาติของช้าง3 ลูกเลยนะ3 ลูกเลย
สามลูกเลยนะครับ
จัดไปเลยครับ
จะไปเลยครับเอาไม้ครับไปเช็ค
3 ลูกเลยครับ
ครับ วันนี้จะ
ให้กินน้อยไม่ได้นะครับนี่
เดี๋ยวไม่อ้วน
ให้กินน้อยไม่ได้นะ ระดับซุปเปอร์สตาร์ช้างนะครับต้องพูดแบบนี้ เพราะว่า ไม่มีอย่างอื่นมาแข่งนะครับจะเป็นวัวเป็นควายก็คนละโซนกัน ถ้าพูดถึงเรื่องช้างนะที่มีคนรู้จักกันเยอะนะครับ ก็ ถ้าเป็น YouTube นะ ก็จะมีผม นะครับมีอะไรนะมีน้ำไม้ อะไรท่าอะไรลูก <laughs> มีช่องช้างหลายๆช่องนะครับที่ เกิดใหม่นะก็อย่าลืมไปดูกันนะครับแต่ละช่องมี character ของเขาเองนะวันหนึ่งเขาก็จะเติบโตเหมือนผมผมมีวันนี้ได้ก็เพราะว่า อาจจะเป็นว่าผมทำคนแรกนะครับก็เลย อาจจะได้เปรียบเขานิดนึงครับแล้วก็เราเรียนมาด้านนี้ด้วยเรียนมาด้านคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีอะไรเงี้ย นะครับก็เลยได้เปรียบ แต่ก่อนนะแต่ก่อนเขาอาจจะมองว่าผมบ้านะครับ
ผมว่าไม่ใช่บ้าครับ
มีนะครับมีแต่ก่อนแล้วจะโดนท่าอะไรนะ <laughs> มีว่าผมบ้านู่นนี่นั่นแต่เขาก็มีมาสารภาพกับผมนะแต่ทุกวันนี้เขาก็บ้าเหมือนผม
ผมว่าไม่ได้บ้านะครับผมว่าคิดว่าคนนี้อาจจะลุ่งไปข้างหน้านะครับในใจผม
โอ้โหดูโอ้โหคนนี้นี่บ้ายอมากเลยครับนี่คนนี้นี่ <laughs> ขึ้นเขาขึ้นเงินเดือนแล้วเสียครับอย่างนี้
ไม่ใช
พูดถูก่ใจ
เอาคนเขาคิดว่ามันว่าผมว่าไม่ใช่
อืม
ผมรู้
อืม
ผมเรียนไม่สูงเลยจบม.6 ครับ
อืม
จบม.6 ก็ถือว่าสูงมากแล้วนะครับ
ครับ
เอ้ยเขาไปต่อนะ
ฮะ
ช่วงนั้นเขาจะไปจีน
ครับ
เขาต้องไปต่อให้จบม.6 เขาไปต่อจบม.6
ครับ
เลย
ครับใช่ใช่เป็นความจริงครับครับ
แล้วก็ไปจีน ฮะทุกวันนี้นะครับใครไม่ค่อยมีความรู้อะไรก็มาปรึกษาได้นะครับ ควานช้าง ถ้าทักผมมาผมก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างบางทีงานเยอะนะครับแต่ส่วนมากก็ 50% ที่ตอบนะครับ ว่าควรทำยังไงแบบไหนเผื่อไปดูคลิปเขาผ่านๆแล้วเห็นว่า เรื่องนี้มันดูรุนแรงนะคุณต้องทำแบบนั้นแบบนี้นะครับ ก็พอให้คำปรึกษาได้ นะฮะ
เนี่ยกินเลยนี่ดูใส่เต็มคอสั่ง
เฮ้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 เอ้ยโอ้โอ้ท่านี้หล่อว่ะเสกหล่อว่ะหล่อว่ะท่านี้หล่อว่ะเฮ้ย เฮ้ยหล่อจริงนี่หล่อจริงนี่นี่ยืนตรงหูกลางเลยเฮ้เฮ้เฮ้
หิวหิว
หิวหิวหิว เร็วแนวมูสูมึง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาลูกยืนหล่อๆลูกตรงๆ
กินตรงๆเดี๋ยวจะใส่นี้
เขาเป็นทหารเนี่ยเขาเตรียมสับขาหลอกก็ส่งพ่อไปเป็นทบ.1
นะ ไม่บอกมันจะทำนะบัวบานจะทำนะ
ควานนี่ใส่ยานานจังเลยควานเนี่ยบัวบานเขาเต้นแล้วเต้นอีกเนี่ย
ไม่ต้องไลฟ์
เอาเต้นเต้นเต้นเอาเต้นเต้นเต้นเอาโอ้โหบ้ายอมากโอ้โห เปิดดอกแรกอุ้ยเก้าอี้ติดว่ะลืมมาตัวเองไว้ โอ้โหซบไป อายอย โอ้ยคำหนึ่งนี่เห็นไหมยุบลงแล้วนี่เห็นไหมยุบแล้วเห็นไหมนี่เห็นยุบแล้ว เอ้ยลูกกินไปเลยลูกเอ้ย ครับ FC กำชับมาเลยว่า ให้บัวบานกินอิ่มๆโอ้โหเสกสั่งได้ด้วย เสกไม่ได้สั่งครับเสกวัน ไหนไหนไหน
ขายกับที่
ทำไมดิ เอาท่าเขาเนาะ นั่นน่ะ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 เต้นอยู่สองที่อ่ะสองครั้ง
ไม่ได้สั่งทำเอง
<laughs>
หิวหิว
นี่อันนี้คือบัวบานนะความทะเลนมือสั่นมือสั่นลูก ใจเย็นโอ้โหบังคับมันนี่ บังคับมันนี่ แต่ก่อน ใช่ไหม
ใช่ครับ
เสียงเขาแตกเบาเนาะธรรมดาละ
เสียงมันพ่อเขาเลย
เนี่ยเสียง
ช้างงา
สมช้างงาเสียงช้างงาต้องแบบนี้
เสียงมันพ่อเขาเลยพ่อเขาเลย
ถ้าเสียงหนุ่มอ่ะเสียงหนุ่มเป็นไง
ไม่รู้
เหมือนบัวบานตอนแรก
ไอ้หนุ่ม คือหนุ่มเขาก็มีเสียง นะครับแต่ว่า เขาจะทำบางครั้ง ควานนี่ลีลามากเลยเบาบาน คุณยัด มีวิตามินซีไหม ไม่มีแล้วเหรอ
นี่ครับ
เสกช่วยน้าหน่อยอ่ะ เด็กงอแงร้องกินนมกินยา
เดี๋ยวติดคอลูก
เหมือนเด็กเนาะกว่าจะให้ลูกกินนมได้เอ้ยกินยาได้นะ ต้องเอาโน่นนี่มาล่อ
ยาดูดิยา อะไร
เสียงดังจริงๆเนาะ ติดตัว หน้าเขาถึงไม่หลับ
เสียงดังครับ
แล้วตอนแรกอยู่ตรงไหนอ่ะ
ตัวข้างหน้าเลยอ่ะ
มาลูกอ่ะ
แอม แอม อร่อยเหาะอร่อยเหาะ
รอมากเลย
หล่อมากนะครับ
ค่ะ
แต่ก็มี หล่อหลายแบบ โตไปก็มีคนหล่อเหมือนกัน
โอ้ยานี่
หล่อแบบฝรั่งหล่อแบบไทยนะครับหล่อแบบอินเดีย เอาเฮ้ยเอา อุ้ยบัวบานขาสั่น ต้องตั้งชื่อคลิปว่าบัวบานเดินขาสั่น ไม่รู้เป็นไรอุ้ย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 โอ้โหสงสัยหนาวมาก
มากันอยู่มาตรงนี้อยู่เสร็จแล้วกลางหูออก
เอา เอาโอ้โหเต้นได้หล่อมากเลย
ใจเย็น
แต่เย็นลูกเย็น
บัวบานตัวเก่าเนาะ
ถ้าเก่าจริงต้องวิ่งเร็วกว่านี้นะ <laughs> วิ่งมุบมุบมุบเลยเก่าจริง อู้ยุบลงมากแล้วฮะ ยุบลงแล้วลูกเอ้ยเอาเร็วเร็วเร็วโอ้โหอะไรลูกเอ้ยใจเย็น เสียงเขา ไปแข่งไอ้หมูดาวไหมไอ้หมูดาวอ่ะเขาส่งรูปมาเขายกล้อได้นะหมูดาวอ่ะยกล้อกัดปากด้วยหมูดาวอ่ะ
โตขึ้นไป เอาเลยตก
ผมแซวตะเลยนะว่า โตไปเดี๋ยวไอ้ดาวยก เทแกลงแน่บอกงี้ บัวบานตอนเด็กก็ยกเป็นเหมือนกันนะครับผมสอนนะ แต่ตอนนี้ลืมหมดแล้ว
เมื่อวาน
ยกเป็น
แอนโบ
ไปดูในคลิปได้ไลฟ์สดอะ ยกล้อสองข้างขึ้นมาเลย
ตอนไหน
เฮ้ยเดี๋ยวเอาลงดีกว่าเดี๋ยวเอามาลงให้ดูบัวบานยกล้อสองข้างแข่งไอ้ดาวไง
ยังยกคอไปสูงนะ ครับใช่
<laughs> ไม่นะมันก็เป็นภาษาเด็กนะฮะทำเล่นๆไป เฮฮาไปนะฮะ ส่วนเรื่องที่โตไปก็อีกว่าอีกแบบนึง <laughs> ตอนนี้น่ารักไปก่อน ว้าว วันนี้คนเก่งของเรากิน ยาได้เยอะนะครับวิตามินซี7เม็ด ยาต้านเชื้อไวรัส18เม็ดนะครับกิน5เวลา5 8 40วันละ90เม็ดนะครับ90เม็ดถ้าตีเป็น เฉลี่ยเม็ดหนึ่งเท่ากับ3เม็ดก็จะประมาณ27 93 27 270เม็ดโอ้โห กินยาที เขาหนัก1 ตันนะ อ่ะพออิ่มแล้ว โอเคครับคุณยายครับวันนี้มีคุณยายมาเยี่ยมนะคะจากแมคโคร แกจะไปดักผมที่แมคโครนะครับถ้าวันนี้ไม่หยุดคงดักอีกนะมั้งแต่วันนี้หยุดเลยไม่ไปดักที่แมคโคร
ถ้าบัวบานหายก็ก่อนกลับก็ไปชั่ง น้ำหนัก
ชั่งน้ำหนักดูว่ากี่ตัน
อาจจะตัน
เอาเชคลีปิดคลิปไว้หน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องไหน
ช่องบัวบานเอ้ยไม่ใช่
ช่องอะไร
ช่อง Elephant Thailand ด้วยนะครับ
ช่อง <laughs> Elephant Thailand ด้วยนะคะ
เฮ้ยบัวมาแล้วหาเรื่องกันแล้วนะ
ช่อง Elephant Thailand ด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ